แม่สาย kids เฝ้าเดี่ยว สวัสดีครับ
วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรม2ซามูเอลบทที่ 11 ดาวิดกับบัตเชบา ในช่วงของการสู้รบต้องทำสงครามนั้น ดาวิดไม่ได้ออกไปทำสงครามกับพวกทหาร แต่ดาวิดส่งโยอาบแม่ทัพของเขาออกไปสู้รบ ดาวิดนั้นพักอยู่ที่พระราชวัง มีอยู่วันหนึ่ง ดาวิดขึ้นไปบนดาดฟ้าหลังคาพระราชวัง ก็แลเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอาบน้ำอยู่ เห็นแล้วก็ชอบใจมากเลย ผู้หญิงคนนี้ก็คือบัตเชบา บัตเชบานั้นเป็นภรรยาของอุริยา ซึ่งอุริยาก็เป็นทหารในกองทัพของดาวิด แล้วก็กำลังไปสู้รบอยู่ ดาวิดนั้นเห็นบัตเชบาแล้วชอบ ก็เลยให้คนน่ะไปรับนางมาเป็นภรรยา แล้วก็มาอยู่กับดาวิด โอ้โห ดาวิดกำลังทำบาปแล้ว เพราะว่าผู้หญิงคนนี้มีสามีอยู่ แต่ดาวิดไปเอาเขามาเป็นภรรยาของตัวเอง ดาวิดกำลังทำผิดทำบาปแล้ว อยู่มาไม่นาน บัตเชบาก็มาบอกกับดาวิดบอกว่าเขาตั้งท้องแล้ว ซึ่งก็คือท้องกับดาวิดนั่นเอง เพราะว่าอุริยายังอยู่ที่สนามรบ อุริยาไม่ได้กลับมาเลย ดาวิดพยายามที่จะปกปิดความผิดของเขา ที่เขาได้ล่วงประเวณีนี้ เขาก็เลยบอกกับโยอาบ เขาบอกว่าให้เรียกอุริยาเนี่ยกลับมาจากสนามรบ และให้มาอยู่กับภรรยา เพื่อให้ใครๆก็คิดว่าลูกที่อยู่ในท้องของบัตเชบาคนเนี้ยเป็นลูกของอุริยา แต่ว่าอุริยานั้นเขาซื่อสัตย์ในการเป็นทหารที่ดี เป็นนักรบที่ดี เขาไม่ยอมกลับบ้านไปนอนกับภรรยา เขาบอกว่าเพื่อนที่รบอยู่ทุกคนกำลังยากลำบาก เขาจะมาสุขสบายอย่างนี้ได้ยังไง ปรากฏว่าดาวิดเองแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ เขาจึงแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ด้วยการบอกให้โยอาบเนี่ย ซึ่งเป็นทหารของดาวิดใช่ไหมคะ ให้ส่งอุริยาเนี่ยไปรบแนวหน้า พอไปรบแนวหน้าเนี่ย โอ้ ต้องสู้กับศัตรู อุริยาก็เลยถูกส่งไปรบแนวหน้า และอุริยาก็ถูกฆ่าตาย พออุริยาตายแล้วเนี่ย ดาวิดก็รับบัตเชบามาเป็นภรรยาได้เพราะว่าสามีตายแล้ว นะหลังจากนั้น เขาก็ มีลูกชายคนหนึ่ง นะคะ วันนี้เราเห็นแล้วว่าดาวิดที่เขาเป็นคนที่เข้มแข็งเขาเชื่อพระเจ้าเขาเชื่อฟังพระเจ้าอย่างดีกับพลาดพลั้งทำบาป หลายครั้งที่ซาตานพยายามล่อลวงเราที่เป็นลูกของพระเจ้าให้ทำบาปเสมอๆขอพระเจ้าทรงช่วยเรา ที่เราต้องอยู่ใกล้พระเจ้าอยู่ใกล้พระคำของพระองค์อยู่ใกล้การอธิษฐานอยู่เสมอๆแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเมื่อเรารู้ว่าเราทำบาป หรือ เราถูกทดลองอยู่ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเองจะระมัดระวังที่จะไม่เข้าไปสู่การทำบาปไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่น้องๆจะเผชิญ ในเรื่องของการโกหก หรือการพูดจาหยาบคาย การลักขโมยหรือการคิดไม่ดีการคิดใส่ร้ายเพื่อนบ้าน เพื่อนๆของเรา ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการที่ซาตานฉวยโอกาสที่จะมาทดลองเรา ขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะคะ ให้เรามาอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าจะทรงให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่วันนี้ในเรื่องของดาวิดได้ทำบาปในเรื่องของการล่วงประเวณีข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงช่วยพวกเราอาจจะยังไม่ถึงวัยนี้แต่ว่า พวกหนูเองจะระมัดระวังในการที่เราจะถูกซาตานทดลองในการทำบาปไม่ว่าจะเป็นบางครั้งที่เราพูดจาหยาบคายหรือเรามีอารมณ์โมโหใส่คุณพ่อคุณแม่ตะโกนตะคอกใส่ซึ่งนั่นก็เป็นความผิดความบาปที่ไม่ให้เกียรติบิดามารดาหรือบางครั้งเรา คิดในสิ่งที่ไม่ดีคิดในสิ่งที่เป็นบาปขอพระเจ้าทรงยกโทษให้เราที่เราเองระมัดระวังในการดำเนินชีวิตที่จะไม่ให้ซาตานฉวยโอกาสที่จะมาทดลองเราวันนี้ขออธิษฐานเผื่อครอบครัวอาจารย์สมพงษ์อาจารย์บี น้องเบลสน้องวิกเตอร์ พระเจ้าเมตตาอาจารย์สมพงษ์ที่จะมีกำลังที่มาจากพระองค์ในการรับใช้พระเจ้า น้องเบลสน้องวิกเตอร์ที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและจะรู้จักพระเจ้าต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตและให้พระเยซูคริสต์เป็นที่หนึ่งของชีวิตต่อไปขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในวันนี้ขออวยพรให้เราทั้งหลายมีหัวใจจะรักพระเจ้าใกล้ชิดพระเจ้าเพื่อเราจะห่างไกลจากความบาปด้วยขอพระเจ้าทรงเมตตาเราทุกคนขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน